มีเรื่องมาเล่า ประวัติหลวงพ่อคง วัดวังสรรพรส พระเกจิอาจารย์ระดับแนวหน้า มีวัตถุมงคลของท่านที่เราลูกศิษย์ลูกหาผู้ศรัทธาต่างยอมรับเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นเลิศในทุกๆด้าน อันเลื่องชื่อลือชากันอย่างกว้างไกล อีกทั้งยังมีความเชี่ยวชาญด้านการรักษาโรคด้วยสมุนไพร จนเป็นที่พึ่งพาอาศัยของชาวบ้านตลอดมา หลวงพ่อคง สุวัณโณ หลวงพ่อคง สุวัณโณ หรือหลวงพ่อคง วัดวังสรรพรสนั้น ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ร่วมสมัยของหลวงปู่ทิม วัดละหารไร่ ท่านอาจจะอายุน้อยกว่า แต่หากว่าเรื่องคาถาอาคมนั้น ท่านไม่เป็นรองใครเลยทีเดียว ท่านได้เข้าร่วมพิธีพุทธาภิเษกในพิธีต่างๆ พิธีใหญ่ๆพร้อมกับเกจิร่วมสมัยอยู่หลายครั้ง พระเครื่องของท่านนั้นเด่นดังทางด้านเมตตามหานิยม และคงกระพันชาตรี พระครูอาคมวิสุทธิ์ หลวงพ่อคงสุวัณโณ วัดวังสรรพรส ตำบลบ่อ อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี เป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดรูปหนึ่งของภาคตะวันออก ร่วมสมัยเดียวกันกับหลวงปู่โตะ วัดประดู่ฉิมพลี หลวงพ่อสุดวัดกาหลง หลวงพ่อวง วัดปริวาส หลวงปู่เสง วัดบางนา หลวงปู่คร่ำ วัดวังว่า หลวงพ่อศรีนวล วัดเกวียนหัก หลวงปู่ทิม วัดละหารไร่ และหลวงพ่อพรหม วัดช่องแค วัตถุมงคลของหลวงพ่อแต่ละรุ่น ล้วนมีประสบการณ์มากมายในทุกด้าน มีลูกศิษย์ลูกหาทั่วประเทศ นับตั้งแต่สามัญชนจนถึงพระบรมสานุวงศ์ อาทิ พลตรีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมพลที่คำพร พลเรือเอกสงัดชลออยู่ พลตำรวจตรีหม่อมราชวงศ์พงศักดิ์เทวกุล ในประวัติหลวงพ่อคงสุวัณโณหรือพระครูอาคมวิสุทธิ์นั้น นามเดิมของหลวงพ่อคือคงที่คายุ โยมบิดาชื่อซ่อง โยมมารดาชื่อโอง ท่านเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ตรงกับวันเสาร์ปีขาน ณ บ้านตาพราย ตำบลสตอ อำเภอเขาสมิง จังหวัดตราด อุปสมบทครั้งแรกในพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบหก เมื่ออายุได้ ยี่สิบเอ็ด ปี อุปสมบทครั้งที่สอง เมื่อวันอังคารที่ ห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันส สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ขณะอายุได้ สามสิบสอง ปี ณ วัดชมพูราย จังหวัดตราด โดยมีพระอธิการผูกวัดสลักเป็นพระอุปัชฌาย์ได้รับฉายาว่าสุวัณโณ ท่านได้ศึกษาธรรมะและวิชาอาคมขลัง อักขระเลขยันต์จากโยมตาชื่อหลวงคีรีเขต ซึ่งเป็นผู้มีวิชาทางคงกระพันเป็นเลิศ ตลอดจนพระคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงอีกหลายท่าน อาทิเช่นหลวงพ่อเม วัดมาบไผ่ ตำบลมาบไผ่ อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี หลวงพ่อเมนั้นท่านมีวิชาขนาดเหาะเหินเดินอากาศได้ หลวงพ่ออ่ำ วัดสตอน้อย ตำบลตกพรม อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี หลวงพ่อเจาะ วัดโป่งโรงเซน ตำบลโป่งโรงเซน อำเภอมะขาม จังหวัดจันทบุรี หลวงปู่วง ซึ่งเป็นปู่ของท่าน หลวงพ่อลิง ครูเต๋า และครูตาสด หลวงพ่อคงได้ออกเดินธุดงค์ไปทั่วประเทศ ตลอดจนข้ามไปทางฝั่งประเทศพม่า กัมพูชา เพื่อฝึกฝนวิชาที่ท่านได้ร่ำเรียนมาโดยเฉพาะวิชาเสือสมิง ท่านมีความเชี่ยวชาญชำนาญเป็นพิเศษ ดังจะเห็นได้ว่าวัตถุมงคลของท่านนั้นแทบจะทุกรุ่นจะต้องมีรูปเสือสมิงปรากฏอยู่ด้วย หลังจากที่ได้ธุดงค์จนเป็นที่พอใจแล้ว ท่านได้กลับมาอยู่ที่วัดวังสรรพรสและได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดวังสรรพรสตั้งแต่พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง เป็นต้นมา หลวงพ่อคงนับเป็นพระเกจิอาจารย์ระดับแนวหน้าท่านหนึ่งที่มักจะได้รับนิมนต์ให้ไปร่วมนั่งปลุกเสกวัตถุมงคลในพิธีพุทธาภิเษกตามวัดต่างๆทั่วประเทศตลอดมา ไม่ว่าจะเป็นวัดใกล้วัดไกลแค่ไหนก็ตาม นอกจากนี้ในส่วนตัวของท่านเองก็ได้สร้างวัตถุมงคลออกมาหลายรุ่น เอกลักษณ์อย่างหนึ่งของวัตถุมงคลของท่านนั่นก็คือจะมีรูปเสือสมิงอยู่ด้านหลัง หรือไม่ก็เป็นรูปพระปิดตา ซึ่งเป็นฝีมือการเขียนโดยตัวท่านเอง วัตถุมงคลของหลวงพ่อคงทุกรุ่น ล้วนมีพุทธคุณเป็นเลิศในทุกๆด้าน เป็นที่เลื่องลือกันอย่างกว้างขวาง นอกจากนี้ท่านยังมีความเชี่ยวชาญด้านการรักษาโรคด้วยสมุนไพรอีกด้วย จนได้เป็นที่พึ่งพาอาศัยของชาวบ้านแถบนั้นตลอดมา ในการสร้างวัตถุมงคล หลวงพ่อคงสุวัณโณนั้น นับว่าท่านเป็นพระเกจิคณาจารย์รูปหนึ่ง เราจะสังเกตเห็นเด่นชัดว่างานมหาพุทธาภิเษกวัตถุมงคลทุกครั้ง ไม่ว่าจะภาคไหนก็จะมีรายชื่อของท่าน ติดอยู่ในทำเนียบงานนั้นด้วย หากจำได้ว่าเมื่อคราวปลุกเสกครั้งยิ่งใหญ่ที่ท้องสนามหลวง เมื่อปี สองพันห้าร้อย หลวงพ่อคงท่านก็มาในพิธีครั้งนั้นด้วย หลวงพ่อคงนั้นเริ่มเป็นที่รู้จักของประชาชนทั้งใกล้และไกลเมื่อสงครามโลกครั้งที่สอง ท่านได้ทำธงเสื้อยันตะกรุดและปลัดแจกเรื่อยมา นับตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย อันเป็นปีกึ่งพุทธกาลเพื่อสมนาคุณแก่ผู้ที่มีส่วนร่วมสร้างพระอุโบสถ ดังนั้นในปีนั้นท่านจึงได้จัดทำเหรียญรูปเหมือนของท่านเป็นครั้งแรก ท่านได้นำเหรียญของท่านมาเข้าพิธีที่ท้องสนามหลวงด้วย ภายหลังท่านก็นำเหรียญของท่านปลุกเสกในวาระอื่นๆด้วยเช่นงานทอดกฐินงานทอดผ้าป่าและงานวันเกิดของหลวงพ่อ จำนวนสร้างทั้งหมด หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญผิวเหรียญสีขาวเนื้ออัลปาก้าทั้งหมด เหรียญรุ่นนี้เคยมีอภินิหารเป็นที่เลื่องลือกันอย่างมาก วัตถุมงคลของหลวงพ่อมีประสบการณ์มากมายโดยเฉพาะด้านคงกระพันชาตรีเมตตามหานิยมค้าขายดีแคล้วคลาดปลอดภัยเป็นที่เลื่องลือไปทั่วจนกระทั่งบัดนี้ก็ยังกล่าวถึงตลอด หลวงพ่อคงมีจริยวัตรงดงามมาก บุคคลต่างๆรวมทั้งลูกศิษย์ลูกหาจากทั่วประเทศต่างเดินทางมากราบไหว้ท่าน และพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า หลวงพ่อคงท่านใจดีมีเมตตาช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนมาโดยตลอดไม่ลำเอียง ใครเจ็บป่วยมาหาท่านท่านจะเมตตาช่วยเหลือตลอดทุกคนเสมอไป หลวงพ่อคงมีแต่ให้กับให้ใครมาขออะไรก็ให้ทั้งนั้นแม้กระทั่งเงินและวัตถุมงคล ตลอดระยะเวลาในการอุปสมบทของท่านท่านได้ปฏิบัติตามกฎของสงฆ์อย่างเคร่งครัด มีการครองผ้าสวดมนต์ทำวัดเช้าเย็นตลอดมามิขาด จนได้รับการแต่งตั้งเป็นพระครูอาคมวิสุทธิ์ซึ่งก็แปลว่าพระผู้ซึ่งมีอาคมขลังเป็นที่สุด หลวงพ่อคงได้อนุญาตให้ศิษย์สร้างวัตถุมงคลทั้งที่เป็นประเภทเหรียญรูปหล่อและพระเนื้อผงมากมายหลายสิบรุ่น ส่วนวัตถุมงคลประเภทเครื่องรางอาทิผ้ายันตะกรุดรวมทั้งปลัดขิกและเขี้ยวเสือต่างๆหลวงพ่อคงได้สร้างเองก็มีหลายแบบล้วนแล้วต่างมีประสบการณ์มากมายและส่วนมากวัตถุมงคลของท่านจะทำการปลุกเสกเดี่ยวจนครบไตรมาสจึงจะเอาออกมาแจกใครได้ต่างก็หวงแหนเป็นยิ่งนัก ในปลายชีวิตของหลวงพ่อคง ในช่วงสุดท้ายของท่าน ได้อาพาธเป็นไข้หวัดใหญ่และปอดบวมมีโรคแทรกซ้อน เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน พ.ศ. สองพันห้าร้ อยสามสิบสอง ลูกศิษย์ได้ส่งหลวงพ่อคงไปรักษาที่โรงพยาบาลตากสิน จังหวัดจันทบุรี จนพอทุเลา ท่านก็ขอกลับมาที่วัดวังสรรพรส และต่อมาอีกไม่กี่วัน ท่านก็ได้จากพวกเราไปอย่างสงบณวัดวังสรรพรส ในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เวลา สิบนาฬิกาสิบห้านาที รวมสิริอายุได้ แปดสิบเจ็ด ปี ห้าสิบห้า พรรษา ก่อนที่ท่านจะมรณภาพ หลวงพ่อคง สุวัณโณ ได้ปรารภกับศิษยานุศิษย์ว่าให้เก็บร่างท่านไว้ มิฉะนั้นต่อไปจะไม่มีคนมาวัด หลังจากที่ท่านมรณภาพไปแล้ว เล็บมือเล็บเท้า เส้นเกศาของท่านก็ยาวออกมาตลอด